งี้หญิงสาวหน้าตาดี เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ร่ำรวย หมู่บ้านของฮาตางินั้นมีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะอยู่ได้ วันนี้นั้นฮาตางิตัดสินใจที่จะมาที่บ้านของสามีของริยัง ริยังนั้นเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมาก แต่สู้ฮาตางิไม่ได้ เธอนั้นมีนิสัยดีมากสำหรับฮาตางิ ยาริ ยาริจังงั้นเหรอ ริอะไรนะ ริจัง อ้าว ขอโทษนะคะ เสี่ยกวาง ริจังไม่อยู่หรอคะ ไม่อยู่หรอก เนี่ย มาหาริจังใช่ไหม ริจังน่ะเขาไม่ได้บอกหรอ ว่าเขาน่ะไปต่างประเทศ เพราะว่าเขามีเงินอยู่ 4,000 ล้าน โอ้โห 4,000 ล้าน เลี้ยงได้ทั้งชีวิตเลยนี่คะ แต่เอ๊ะทำไมไม่แบ่งเพื่อนมั้งนะ ซึ่ง 1,000 ล้านก็ยังดีนะคะ ว่าไหมคะ อาเสี่ยกวาง ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ในฐานะสามีเนี่ย ผมทั้งนั้นเลี้ยงมัน ไม่รู้จักหาเงินเองหรอก แล้วนี่ไปต่างประเทศก็ไม่ชวนผมเลย โอกาสทองของฉันแล้วล่ะ อย่างนี้ทนไหวหรอคะ มีภรรยาแบบนี้ เลิกซะเถอะค่ะ ถ้าเกิดมีแบบนี้อีกต่อไปแล้วก็ ธุรกิจงานการ ถ้าเกิดมันล่มขึ้นมา ใครจะช่วยล่ะคะ ภรรยาเองก็ใช้เงินเปลืองจะตาย ถ้ายังไม่มีใครเนี่ย เอาฉันก็ได้นะคะ รู้ไหมคะ ฉันเนี่ยธุรกิจล้าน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 เลยนะคะ ทำงานค่ะ ฉันเนี่ยขยันที่สุดแล้วในย่านนี้ค่ะ ใช่ ฮาตางิ เธอนั้นมักจะหาผู้ชายรวยๆ เพื่อมาบำรุงเงินให้กับเธอ โดยเฉพาะพวกสามีของเพื่อนๆ ต่อให้เป็นสามีของเพื่อน ฮาตางิก็จะไม่เว้นเช่นกัน เพราะเธอเห็นว่าสามีเพื่อนก็คือสามีของเธอ ถูกแล้วล่ะ